สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับเราเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีเมนูยำกุนเชียงนะครับมาฝากเป็นยำแบบง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากลองทำเมนูนี้แล้วคิดว่ายุ่งยากลองมาดูวิธีของโจ๊กครับง่ายๆครับผมเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าครับ ส่วนผสมนะครับโจ๊กใช้เป็นกุนเชียงแท่งใหญ่นะครับสองแท่งใหญ่ๆ หั่นเป็นชิ้น เขาเรียกว่าหั่นแฉลบนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทอดก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่ชอบแบบทอดนะครับสามารถเอาไปอบหรือไปลวกก็ได้นะครับ แต่ถ้าทอดเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมกับอบนะครับแตงกวาโจ๊กใช้สองลูกลูกขนาดกำลังดีนะครับหั่นแล้วได้ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ คือใส่เยอะเกินบางทีมันจะพาจืดนะครับ หอมแขกตรงนี้ถ้าใครชอบหอมหัวใหญ่หรือหอมแดงก็ได้นะครับส่วนตัวชอบทานหอมแขกโจ๊กก็เลยใช้เป็นหอมแขกนะครับ ขึ้นฉ่ายนะครับหั่นไว้หนึ่งถ้วยพริกจินดาแดง มะเขือเทศ ตัวนี้โจ๊กจะเอาไส้มันออกนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบทานไส้มะเขือเทศแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้คือทานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเขี่ยไส้ออกนะครับ น้ำมะนาวนะครับ น้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะครับมีแค่นี้ง่ายๆจริงๆเลยครับเป็น ยำที่ทำได้ง่ายๆมากส่วนผสมก็หาได้ทั่วๆไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกุนเชียงก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาทอดกุนเชียงก่อนนะครับมีเสียงที่ดูดควันดังนิดนึงนะครับครัวโจ๊กมันเป็นครัวปิด มันจะค่อนข้าง มีควันแล้วก็กลิ่นแรงนะครับ นี่นะครับสุกแล้ว เราไม่ต้องรอจนกว่าสีจะเข้มนะครับเพราะว่ากุนเชียงเนี่ย ถ้าเรารอจนสีเข้มเนี่ยครับ ออกมาไหม้แน่นอนครับ อ่า หลายคนคงจะถามว่าทำไมกุนเชียงสีไม่ค่อยแดง กุนเชียงนี่จะมีหลายประเภทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากทำน้ำยำก่อนนะครับ น้ำตาล น้ำปลานะครับ น้ำมะนาวเป็นน้ำยำง่ายๆใครจะใส่ น้ำกระเทียมดองเพิ่มก็ได้นะครับ พริกจินดานะครับ อันนี้เราก็คลุกเคล้าให้เริ่มละลายสักครู่นะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ อันนี้เหมาะมาก ตามด้วยกุนเชียงนะครับที่เราเอาไปทอดไว้เมื่อกี้นะครับ ซับน้ำมันออกสักนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ คลุกเคล้าให้น้ำยำโดนทั่วๆนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็น หอมแขกนะครับ มะเขือเทศ แตงกวานะครับ นี่นะครับหน้าตาออกมาประมาณนี้แล้ว เริ่มเหมือนยำแตงกวาแล้ว คือโจ๊กพยายามจะบอกเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับว่าการทำอาหารกินเองนี่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่เพียงแค่ว่าบางทีเราชอบคิดว่าเมนูมันค่อนข้างยาก ใช่ถ้าเกิดว่าเราจะทำเหมือนแบบเชฟดังๆอย่างเงี้ยเขาจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราทำทานเองเนี่ยที่บ้านเนี่ย ง่ายๆแบบโจ๊กนี่แหละครับ ขึ้นช่ายนะครับตรงนี้โจ๊กชอบขึ้นช่ายถ้าใครชอบใบผักชีก็ได้นะครับ ให้กลิ่นหอมไปอีกทางหนึ่ง นี่นะครับ แตงกวาจะยังกรอบๆแตงกวาเนี่ยโจ๊กแนะนำว่าแช่เย็นนะครับแล้วก็เอามาหั่น จะได้แตงกวากรอบๆเลยนะครับหรือไม่ก็ แช่น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งก้อนหรือน้ำแข็งบดก็ได้ไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาหั่นนะครับจะได้แตงกวากรอบๆเสร็จแล้วนะครับหน้าตาออกมาประมาณนี้เลย น้ำลายแตกเดี๋ยวตักใส่จานแล้วลองชิมกันดูครับ นี่นะครับตักใส่จานแล้ว หน้าตาน่าทานมาก ส่วนตัวคือชอบเลย เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับว่ารสชาติประมาณไหน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เลย เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ แตงกวาจะยังกรอบๆ ก็โอเคครับถือว่ารสชาติ อ่ามันจะออกเปรี้ยวเค็มหวานที่ชัดเจนโดดๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่มี อ่าน้ำสต๊อก มาทำให้เป็นละมุนละมุนแบบว่านัวๆไปนะครับแล้วเราไม่ได้ใส่ผงนัวหรือว่าอะไรเลยนะครับคือส่วนผสมปรุงรสเนี่ยสามอย่างเลย เช่นเคยเดี๋ยวส่วนผสมต่างๆนะครับจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้ หรือว่าถ้าใครอยากดูย้อนหลังก็สามารถค้นหาในช่องโจ๊กก็ได้นะครับหรือว่าไปดูที่บล็อกโจ๊กก็ได้นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆนะครับใครอยากได้เมนูอะไรคอมเมนต์บอกกันข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวจะหาวิธีทำง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย